สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาไลฟ์กัน บนเตียงเลยนะคะ เกี่ยวกับแอปหมอไทยชนะนะคะ ซึ่งเดี๋ยวม่อมจะมาอธิบายให้ฟังว่า เขาทำยังไงกันบ้าง แล้วก็มันก็น่าจะมีประโยชน์ได้บ้างนะคะ ไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงค่ะ เริ่มต้นด้วยการเปิดหน้าจอมือถือของเรานะคะ แล้วก็หาสัญลักษณ์ Google Store หรือว่า App Store ที่เรามีในมือถือของเรากันก่อนเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะตัว App Store หรือว่า Google Store ของเรามันเป็นยังไง นั่นก็คือจะเป็นรูปร่างหน้าตาสามเหลี่ยม ด้านหนึ่งนะคะ ทางซ้ายหรือทางขวาจะเป็นแนวตรง แล้วก็จะเป็นเหมือนลูกศรไม่ไปทางซ้ายก็ไปทางขวา ตามรูปที่มั่มใส่ไว้ให้ดูตามนี้เลยนะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วมันก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ไม่ต้องสนใจนะคะ ตามที่มั่มขีดขีดค่าทิ้งไว้ให้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราค้นหาคำว่าหมอชนะนะคะ หรือพิมพ์คำว่าหมอชนะมันก็จะขึ้นมาให้ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ให้เราเลือกกดเข้าไปนะคะ ตรงโลโก้นะคะ หรือตรงแอปที่ชื่อว่าหมอชนะนะคะ ของมั่มมั่มก็กดคำว่าหมอชนะที่เป็นภาษาอังกฤษอยู่ข้างหน้า แล้วก็ภาษาไทยตามหลังนั่นเองค่ะ แล้วมันก็กดเป็นแอปให้นะคะ จนโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับของมั่มที่มันขึ้นมาแบบนี้เนื่องจากว่ามั่มได้ทำการดาวน์โหลดไปเรียบร้อยแล้ว มันจึงขึ้นนะคะให้ทำการเปิดแอปนี้ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นโลโก้ของหมอชนะ ด้านขวาก็คือเป็นปุ่มสีเขียวๆให้เปิดเข้าไปในแอปพลิเคชันของหมอชนะนั่นเอง นี่ถ้าขึ้นมาที่หน้านี้ก็แปลว่าคุณได้ทำการโหลดเรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงแต่ว่าให้คุณเปิดเข้าไปในเว็บไซต์ หรือเข้าไปในแอปหมอชนะนั่นเอง แล้วคุณก็จะเจอสัญลักษณ์ที่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เข้ามาแล้วก็กดปุ่มเริ่มประเมินนะคะ ก็จะมีแบบฟอร์มต่างๆเข้ามาให้คุณกรอกนะคะ ก็ขอให้กรอกตามความเป็นจริง เพื่อที่จะได้ผลของการประเมินเนี่ยออกมาได้ถูกต้องนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะมั่มขอใส่ความคิดเห็นส่วนตัวไปนิดนึงว่าส่วนของตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มีความไม่ซื่อสัตย์นะคะ ก็อาจจะทำการโกหกนะคะ ในการกรอกข้อมูลตรงนี้ไปได้ เพราะฉะนั้นมั่มจึงไม่แนะนำนะคะ เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่เสี่ยงต่อตัวเอาตัวเราเองแล้วก็บุคคลอื่นๆด้วยเช่นกันนะคะ ตอนนี้ก็คือจบแล้วก็จะเป็น คิว อาร์ Code ขึ้นมาแบบนี้ให้นะคะ แต่ก่อนที่ คิว อาร์ Code จะขึ้นมานะคะ เราต้องกดปุ่มรับ คิว อาร์ ก่อนนะคะ เมื่อได้ คิว อาร์ Code มาแล้วนะคะ เราก็มาดู สาม ปุ่มด้านล่างนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ปุ่มด้านล่างก็คือข้อมูลก็คือหน้าที่เป็น คิว อาร์ Code ของเราสีเขียวสีเหลืองสีแดงนั่นเองนะคะ ปุ่มที่สองคือปุ่มสแกน และปุ่มที่สามคือปุ่มตั้งค่า ซึ่งในปุ่มตั้งค่านี้ถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยเราก็จะสามารถทำข้อมูลได้อีกรอบหนึ่ง แต่สำหรับตัวสแกน มั่มจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างไร สำหรับการสแกนนะคะ ใช้เวลาที่เราออกไปนอกบ้านนะคะ แล้วก็เราจะเข้าห้างสรรพสินค้าหรือสถานที่ใดๆ ให้เรากดสแกนตัวนี้ มันก็จะทำการเช็คข้อมูลแล้วก็อัปเดตข้อมูลของเราว่าเราอยู่ใกล้ไกลผู้มีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนั่นเอง ซึ่งเมื่อวานนี้มั่มก็ไปมาแล้ว แต่ว่ามั่มสงสัยว่ามันใช้ยังไง แต่ก็ยังไม่ได้ใช้ ทีนี้ก็เมื่อวานไม่ได้ใช้ตัวสแกนตัวนี้นะคะ แต่เดี๋ยวมั่มจะเล่าให้ฟังว่ามั่มมาเริ่มสำนึกได้ตอนไหน นั่นก็คือเขาบอกว่าถ้าเราไปอยู่ในสถานที่ที่มีความใกล้เคียงกับคนที่มีเชื้อหรืออะไรอย่างเงี้ย ข้อมูลตรง คิว อาร์ Code ของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีนะคะ ให้เราเห็นว่าจากสีเขียวของเราเนี่ยเป็นสีเหลืองหรือว่าสีแดงนั่นเองนะคะ แต่มั่มก็ลองทดสอบเมื่อวานนี้แล้วว่าขึ้นรถอยู่มั่มก็ลองกดดู แต่มั่มไม่ได้กดตรงสแกนนะคะ เพราะมั่มไม่ได้ใช้สแกนตัวนี้มั่มใช้สแกนของไทยชนะ ไม่ได้ใช้ของหมอชนะ ดังนั้นมั่มก็เฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ไม่มีอะไรแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเข้าใกล้คนที่มีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะคะ จนกระทั่งกลับมาถึงบ้านมั่มก็คือมาลองดูว่าถ้าเรามาสแกน อ๋อ เลยรู้ว่าไอ้ตัวสแกนที่เขาให้มาเนี่ยคือให้เอาไปไว้สแกนเวลาที่เราจะเข้าสถานที่ต่างๆ แล้วเมื่อกี้นี้นะคะ มั่มก็คือลองเอาตัวสแกนเนี่ยนะคะ ของธนาคารเนี่ยมาวางไว้ข้างหน้า แล้วก็เอานี้ปิดไว้ แล้วก็ถ่ายรูปมาให้ดูเป็นตัวอย่างแบบนี้นั่นเอง แต่ยังไม่จบนะคะ ก็คือพอมั่มใส่แบบนี้ลงไปแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่สแกนมั่มจึงถ่ายรูปได้ แต่ทีนี้พอมั่มเอามือออกมันก็จะกลายเป็น คิว อาร์ ของธนาคาร มันก็จะมีข้อความขึ้นมาว่า ข้อมูลไม่ถูกต้องนั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าคุณเอาไปสแกนสุ่มสี่สุ่มห้ามั่วๆซั่วๆ มันก็จะไม่เกิดประโยชน์ เพราะว่าตัวนี้เขาให้ไว้สแกนเวลาที่คุณเดินทางไปในแต่ละสถานที่ตามที่มั่มได้บอกไว้เมื่อกี้นี้นะคะ นี่เองขึ้นมาแล้วนะ แล้วก็อันนี้คือหน้าที่เป็นข้อความสุดท้าย ข้อความสุดท้ายที่ให้ดูก็คือเราสามารถเปิดเข้าไปแล้วก็สามารถไปทำการประเมินในรอบใหม่ได้อีกเช่นกันว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในสถานการณ์แบบไหนเพื่อเป็นการประเมินตัวเองเบื้องต้น แต่ที่สำคัญมั่มขอบอกว่าขอให้ทุกคนซื่อสัตย์ต่อตัวเอง เพราะมันเป็นประโยชน์กับตัวคุณและบุคคลรอบข้างคุณค่ะ สำหรับวันนี้มั่มเอาเรื่องราวดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับแอปพลิเคชันที่ชื่อหมอชนะ แล้วก็เจอกันใหม่ถ้ามีอะไรดีๆ มั่มจะรีบอัปเดตให้ทุกคนได้รับรู้กัน บ๊ายบายทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ปลอดภัยจากความเสี่ยงในเรื่องของโควิดนะคะ ขอให้ดูแลตัวเอง รักษาตัวเองให้ปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ